สวัสดีค่ะโม Channel Mo ค่ะสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่มีปืนพกสั้นไว้ในครอบครองแน่นอนว่าต้องเคยฝึก dry fire แน่นอนนะคะ dry fire นี่ก็คือการยิงแห้งเนาะก็คือเราจะมีลูกกระสุน dry fire ก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะคะเนี่ยเราก็จะเป็นการยิงแห้งเพื่อเป็นการฝึกฝนนะคะให้เรารู้จักน้ำหนักไก การเก็บปืนนะคะแล้วก็การจัดศูนย์นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยโมก็ได้สินค้ามาตัวหนึ่งนะคะมาทดลองใช้นะคะเป็นกระสุนเลเซอร์อันนี้จะเป็นเลเซอร์สีแดงนะคะจากร้าน พี ที Tactical นะคะอันเนี้ยก็สามารถนะคะเป็นตัวช่วยเลยทำให้เราฝึกจัดศูนย์เพราะเวลาเราจัดศูนย์เนี่ยยิงไปอ่ะเราไม่รู้ว่าที่เรายิงไปอ่ะตรงกับที่เราเล็งหรือเปล่าถูกไหมสมมุติว่าเราเราอยู่ในบ้านเราเล็งปลั๊กไฟอย่างเงี้ยปลั๊กไฟปลั๊กไฟปลั๊กไฟแต่เอาจริงๆอ่ะเรารู้ไหมว่าที่เราเหนี่ยวไกไปอ่ะมันอาจจะปุ๊บตกลงมาหรือว่าเนี่ยการใช้น้ำหนักไกที่เรา smooth หรือไม่ smooth เนี่ยมันตรงเป้าจริงๆหรือเปล่านะคะก็ไปชมรีวิวสินค้าตัวนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ขั้นตอนการใช้งานนะคะสำหรับกระสุนเลเซอร์อันนี้เป็นกระสุนสำหรับปืนขนาด เก้า มอมอ นะคะซึ่งวันนี้โมก็เอา ซี แซด Shadow ทู นะคะมาใช้งานอันนี้เราก็สามารถนะคะใส่เข้าไปในลำกล้องได้เลยทุกคน นี่นะคะเข้าใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดสไลด์นะคะ เนี่ยทดลองยิงนะคะอันนี้ เนี่ยจะเห็นว่า มีแสงเลเซอร์สีแดงนะคะคือมันเป็นปัญหาของโมมากเลยสำหรับตอนที่โมฝึกยิง double นะคะคือไก double อ่ะมันจะค่อนข้างน้ำหนักเยอะเนาะแล้วเราก็แบบ มันแข็งมากเลยอะเราก็ไม่รู้ว่าจังหวะที่เราเหนี่ยวไก ปึ๊บอย่างเงี้ยศูนย์มันจะปุ๊บตกลงไปหรือเปล่านะคะซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นตัวช่วยหนึ่งเลยที่ทำให้เรารู้ว่าเราอะเล็งไปเนี่ย มันเข้าเป้าหรือเปล่าจะให้ไปฝึกที่สนามนะคะทุกคนก็เสียค่ากระสุนเนาะเปลืองหลายๆหลายบาทเลยนะคะก็เราก็ใช้ตัวนี้ฝึกที่บ้านก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปฝึกที่สนามอันนั้นมันก็จะได้เรื่องของแรง recoil การคุมแรง recoil ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะและถ้าใครต้องการประสิทธิภาพการฝึกซ้อมที่สูงขึ้นนะคะก็จะมีแอปพลิเคชันเนี่ยร่วมใช้งานกับเลเซอร์ตัวนี้นะคะชื่อว่า Laser Hit ซึ่งตอนที่เราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะคะแนะนำวิธีใช้เนี่ยมันเป็นคลิป YouTube เลยอันนี้ก็ไปสามารถดูวิธีใช้แอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะคะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะตัวนี้ก็มาดูโมใช้ควบคู่ไปกับแอปพลิเคชันไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับการใช้งานกับแอปพลิเคชันนะคะก็จะมีข้อจำกัดนิดนึงนะคะคือตอนที่เราติดเป้าในห้องนะคะก็คือไม่ควรอยู่ในพื้นที่ที่มีแสงฟุ้งเนื่องจากว่าแอปพลิเคชันเนี่ยจับแสงเลเซอร์นะคะโดยจับจากจุดที่เรายิงเข้าไปนะคะแสงเลเซอร์กระทบเป้าปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเรายิงโดนที่จุดไหนนะคะตรงนี้ก็ฝึกในการที่อ่าเราอะจับเป้าแล้วก็เล็งนะคะยิง ลากไกถ้ามีการกระตุกไกเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าหัวถ้าเกิดหัวปากกระบอกเนี่ยหักลงนะคะ ตัวกระสุนเนี่ยมันก็จะย้อยลงมา อันนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า เราอะมีปัญหาและเรื่องของการกระตุกไกนะคะ อันนี้เราก็สามารถฝึกซ้อมได้ หรือการขยี้ไกนะคะ แล้วก็การจัดเป้าของพี่ๆนักกีฬาก็เอาไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ เช่นการใช้ซองปืนเราชักขึ้นมาจากซองปืนนะคะ แล้วก็รีบยิงด้วยไก double หรือซิงเกิลก็ได้นะคะ ตัวนี้เราก็จะดูว่าเฮ้ยถ้าเรายิงเร็วอะเป้าจะหลุดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นการฝึกซ้อมอีกวิธีหนึ่ง อย่างอันนี้โมใช้ตัว Shadow ทู นะคะ จริงๆก็คือใช้ได้กับปืนทุกประเภทเลย ปืนเข็มพุ่งก็ใช้ได้นะคะ พวกก๊อกพวกนี้นะ ทั้ง double ทั้งซิงเกิลยิงได้หมดเลย โอเคค่ะ ก็สำหรับการรีวิวสินค้าตัวนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ โมก็แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะคะ ร้าน พี ที Tactical นะคะ ตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าเลยนะคะสำหรับการใช้ฝึกซ้อมที่บ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนจบค่ะ บ๊ายบายค่ะ